สวัสดีครับพบกับตั้มยูทูบบ้าพามาเที่ยวสวนสัตว์ครับผมก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเหมือนกันสวนสัตว์ที่ผมมาเที่ยวก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะที่อยู่ชลบุรีเนาะผมก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันคือสวนสัตว์คือใหญ่มากๆเลย ผมจะพามาดูสัตว์ชนิดหนึ่งครับที่จะบอกว่าเฮ้ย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 โอ้โหเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูว่าไปดูนะเป็นนกที่ ตัวใหญ่มากๆเลย เป็นนกที่จะบอกว่าโอ้โห คือแบบ น่าจะใหญ่ที่สุด ของพวกนกนะในยุคนี้ครับผม นั่นก็คือ <laughs> นกกระจอกจอกจอกเทศครับอู้ นี่ครับนกกระจอกเทศครับนี่คือสัตว์ป่าครับอาศัยอยู่ <laughs> บริเวณภูเขาครับผม โห ตัวใหญ่มากเลยว่ะ คือเรามาเที่ยวจริงแต่ว่าเราก็ต้องรักษาระยะห่างไว้ครับนี่ผมก็รักษาระยะห่างไว้นะนี่ มันยืนอยู่ตรงข้างกรงครับ <laughs> ว่าผมไม่มีทางไปเดินไปใกล้ๆมันหรอกครับ <laughs> อันตราย มาดูโซนต่อไปครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะโอ้ my god นี่คือสัตว์ป่าอีกชนิดหนึ่งครับที่ <laughs> บอกว่าตัวใหญ่มากๆเลยจริงๆโอ้โห โอ้โห นี่คือไออีกัวน่าครับตัวเบ้อเร่อเลยครับโอ้ ต้องบอกว่าตัวเท่าขาคนจริงๆนะมันใหญ่มากๆเลยครับอีกัวน่าครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู เจ้าตัวอีกัวน่าใกล้ๆนะว่า ตัวมันใหญ่มากๆจริงๆอันนี้ก็คืออีน่ากลัวหรือว่าอีกัวน่าครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าตัวมันใหญ่จริงๆโอ้โหสุดยอดจริงผมจะพาไปดูสัตว์ต่อไปครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะผมต้องบอกว่ามันสวนสัตว์ใหญ่จริงๆครับ คือมันใหญ่มากๆเลยนะต้องบอกว่า ไม่รู้เดินไปทางไหนบ้างทางไหนก็แบบคือแบบ มันกว้างใหญ่ไพศาลจริงคือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ อันนี้ก็คือโอ้ อันนี้คือมันจะร้องว่าพัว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 นี่ครับ นี่คือชะนีครับตัวนี้สีดำครับ คือมันมีหลายสายพันธุ์นะเว้ยแต่บอกว่าชะนีเนี่ย มันมีหลายสายพันธุ์นะคือถ้าตัวไหนมันร้องพัวพัวพัวอันนั้นก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ส่วนสายพันธุ์นี้มันยังไม่ค่อยร้องเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราเดินหาดูนะครับว่า จะมีชะนีอีกหรือเปล่า สัตว์ต่อไปนี้ผมจะพามาดูนกชนิดหนึ่งครับต้องบอกว่าเฮ้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรูปปั้นหรือเปล่าวะ เฮ้ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยครับ คือมันยืนอยู่ที่แรกผมเดินมามันคิดว่าเป็นรูปปั้นนะเว้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่รูปปั้นครับมันเป็นนกฟลามิงโก้ครับ ดูครับมันยืนอยู่เฉยๆไม่รู้ทำอะไรจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นปฏิกิริยาอะไรของเขาจะบอกนะที่ว่าเขาจะยืนแล้วก็เอาคอไว้ หลังเนี่ยเหมือนยืนนอนหลับแล้วก็ยืนขาเดียวครับ เฮ้ยเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะจะบอกว่าเฮ้ยก็เพิ่งเคยเห็นกันว่านกฟลามิงโก้ <laughs> คือมันจะ เฮ้ยมันจะยืนอยู่เฉยๆเนี่ยมันยืนได้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงจริงๆนะยืนกระต่ายขาเดียวไม่น่าเชื่อนะไปดูสัตว์ต่อไปดีกว่าว่ามันจะมีสัตว์อะไรบ้างเนาะให้เรารับชมผมจะพามาดูไอ้เจ้าตัวฮิปโปโปครับจะบอกว่าฮิปโปเป็นสัตว์ที่ จะมีฟันกรามที่มันใหญ่และมันอาศัยอยู่เขาเรียกว่าบนบกก็ได้ในน้ำก็ได้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู แต่ตอนนี้ผมหาฮิปโปอยู่โอ้โหเห็นแต่ไกลเลยครับฮิปโปโปเตมัสโอ้โหโอ้บัลเลอร์เลยครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปอยู่ใกล้ๆมันครับผมว่าไปดูความใหญ่ของมันครับว่ามันใหญ่แค่ไหนครับ ห้ามลงไปเด็ดขาดตอนนี้มันกำลังลงน้ำครับโอ้โห ตอนนี้มันกำลังลงน้ำอยู่ ลงน้ำอยู่ครับท่านผู้ชมครับโอ้มันดำน้ำเก่งด้วยครับ มันดำน้ำได้ครับมันจะมาทางเราหรือเปล่าครับ เราตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีฟันกรามที่แข็งแรงพอสมควรตอนนี้กำลังมุดน้ำครับท่านผู้ชมครับ มันกำลังมุดน้ำครับกำลังมุดน้ำไม่รู้จะโผล่เมื่อไหร่นะครับ ลองดูว่าเขาจะโผล่เมื่อไหร่ ตอนนี้ผมจะรอดูว่าเขาจะโผล่จากเหนือน้ำ เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ารอครับกำลังมุดน้ำไม่รู้กินอะไรครับใต้น้ำครับ ตอนนี้ครับฮิปโปครับโอ้ย ดำน้ำนานมากแล้วเนี่ยแต่บอกว่าประมาณเกือบ1 นาทีแล้วเนี่ย การดำน้ำของฮิปโปครั้งนี้ครับโผล่แล้วโผล่แล้วอุ้ยข้างล่างก็มีปลาด้วยนะ ไม่น่าเชื่อครับ มาแล้วครับมาทางเราแล้วครับมาทางเราแล้วครับ มาทางเราเรียบร้อยครับฮิปโปครับมาทางเราแล้วครับโอ้โห นี่ครับมาแล้วมาแล้วนี่ครับดูความใหญ่ของเขาครับ นี่คือเป็น Big Five ของแอฟริกานะครับ โอ้โหนี่ครับดูความใหญ่ครับดูความใหญ่ดูปากครับโอ้โห ดูปากครับโอ้น่ากลัวมากๆเลยครับนี่ครับดูกรามอันทรงพลังแล้วก็เห็นเขาเรียกว่าปากอันใหญ่นะครับนี่ครับถ้าเราก็บอกว่าถ้ามันงับเรานี้ไม่เหลือแน่นอนครับ ไม่เหลือแน่นอนครับ <laughs> อย่าลงไปเด็ดขาดครับ สัญญาณเตือนอันตรายครับฮิปโปจะเป็นสัตว์ที่หวงถิ่นมากๆเลยนะโอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยว่ะ ผมต้องบอกว่าฮิปโปเป็นสัตว์ตัวใหญ่มากๆเลยนะ คือห้ามลงไปด้านล่างเด็ดขาดคือ อันตรายจริงๆผมบอกคุณได้แค่นี้ว่า <laughs> อันตรายโคตรๆไหนมาอีกแล้วครับอู้ นี่ครับโอ้ยมันร้องมันร้องแล้วมันร้องแล้ว มันร้องแล้วมันร้องแล้วมันทำอะไรครับผม มันรู้ไม่ทำอะไรครับมันรู้ไม่ทำอะไร ดูว่า มันรู้ไม่ทำอะไรครับโอ้ โอ้ ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โห นั่นครับคือแบบตัวใหญ่จริงๆครับโอ้โหอันนี้คือ วีดูเดบีดอ่ะคือไม่รู้เรียกผมเรียกชื่อมันถูกหรือเปล่านะแต่ว่ามัน เคยดูสารคดีไหมที่ว่า มันจะเป็นสัตว์ที่ว่าเป็นอยู่กันเป็นรวมเป็นกันเป็นฝูงอ่ะแล้วคือจากนั้นคือมันจะ ลงมาคือเรียกว่ามากินน้ำเป็นล้านตัวแล้วจากนั้นก็เนี่ยละมันโดนไอ้เข้งาบนี่แหละพวกตัวนี้ละนี่ละคือไม่ต้องไปดูไกลเลยครับนี่คือนกกระจอกเทศครับ ฝั่งนู้นก็ยีราฟคอยาว เหนื่อยจริงๆในการรีวิวครั้งนี้แต่ว่าผมไม่สามารถเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้นะคือเนื่องจากมันอันตรายครับผมที่เราจะลงไปด้านล่างนี่ครับเราก็ถ่ายอยู่ไกลๆถ่ายไกลๆนึงครับโอ้โหนี่ครับคือ ยีราฟก็บอกว่า นี่ครับบรรยากาศที่เราเห็นเนาะสัตว์ป่าที่เขาจัดไว้ให้รับชมนะ คือสัตว์พวกนี้คือไม่ดุร้าย ผมบอกเลยว่าคือสัตว์พวกนี้ไม่ดุร้ายแล้วก็คือเป็นมิตรต่อคนครับแต่ว่ามันมีเจ้าชนิดหนึ่งที่อันตรายพอสมควรนี่ก็คือนกกระจอกเทศครับคือมันอันตรายมากๆเลยถ้าคือขามัน อันทรงพลังครับต้องบอกว่าคือ นกกระจอกเทศมันมีสองขาก็จริงนะเว้ยแต่ว่ามันเตะมันปากแตกได้นะเว้ยคือนกกระจอกเทศคือมันอันตรายจริงๆกูบอกเลยว่าอย่าไปอยู่ใกล้มันนกกระจอกเทศผมจะพาไปดูสัตว์ต่อไปครับผมว่าจะมีอะไรบ้างสัตว์พวกนี้ก็เป็นเหยื่อของเอกเขาเรียกว่าสิงโตพวกเสือนี่ละไอ้พวกนี้ครับจะเป็น ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรวะเฮ้ยนี่ไอ้พวกนี้มันจะเป็น เหยื่อของพวกสิงโตแล้วก็พวกของไอ้พวกอะไรวะพวกเสือจริงนะพวกไฮยีน่าพวกนี้ละสัตว์พวกนี้ละ มันจะโดนไอ้พวก เขาเรียกว่าไอ้สิงโตล่าตลอดนะ ต่อไปครับผมจะเป็นม้าลายครับผม ม้าลายนี้จะบอกว่าคือเป็นสัตว์ที่อันตรายพอสมควรและมันจะอยู่ด้วยกันเป็นฝูงครับ <laughs> พูดไปพูดมากูเหนื่อยว่ะเหนื่อยจริงๆบอกได้แค่นี้ว่ากูเหนื่อยจริงๆนี่ครับ นี่ก็คือม้าลายครับ ม้าลายที่บอก ผมต้องบอกว่าคือไม่ต้องไปดูที่ศาลพระภูมิหรอกนี่นะศาลพระภูมิมันตัวของปลอมครับอันนี้ของแท้ครับนี่ครับม้าลายครับผม โอ้โห ม้าลายก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเหมือนกันเป็นฝูงเหมือนกันนะ นี่ต้องบอกว่าคือก็เป็น Big Five ของแอฟริกาที่จัดมาอยู่ที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่า <laughs> ก็มีสัตว์ที่ดุร้ายและก็ไม่ดุร้ายครับอันส่วนสัตว์พวกนี้ไม่ดุร้ายครับผมบอกเลยว่าสัตว์พวกนี้ไม่ดุร้ายครับ อันนี้คือลิงนิสัยเสียนะครับไม่ใช่พญาวานรนะครับแต่ว่ามันเป็นลิงที่นิสัยเสียนะครับดูครับความนิสัยเสียขึ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> ขึ้นไปแล้วครับโอ้โห ผมต้องบอกว่าลิงที่นี่คือนิสัยเสียมากเลยนะคือลิงที่เนี่ยนิสัยเสียมากต้องระวังในการที่ว่าอาหารเนี่ยมันจะคอยที่เรียกว่า ถ้ามันเห็นคนถืออาหารปุ๊บมันก็จะหยิบทันทีครับคือลิงที่เนี่ยมันนิสัยเสียมากในที่ใครที่มาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนาะคือให้ระวังคือลิงอย่างเดียวนะเวลาถืออาหารเนี่ยคือให้ระวังเวลาเราถือปุ๊บ อยู่ดีลิงมันมาดึงเอาไปกินเฉยเลยนะเนี่ยนะเนี่ยดึงเห็นมันดึงยืนอยู่ข้างทางนี้ต้องบอกว่าคือเนี่ยมันพร้อมที่จะ <laughs> เอาอาหารเราทันทีเลยนะ ขณะนี้ครับผมจะพามาดูสัตว์ป่าอีกชนิดหนึ่งครับต้องบอกว่ามันมีความสูงใหญ่ตะการตา <laughs> โอ้ยเหนื่อยวันนี้ ผมจะพามาดูสัตว์ที่จะบอกว่า คอยาวที่สุด ถ้าคอสั้นไม่ใช่ยีราฟครับผม อันนี้มันคือคอยาว ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยทัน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 นี่ก็คือเขาเรียกว่าเจ้ายีราฟครับ คือต้องบอกว่ามันจะยืน แบบนี้ตลอดเวลาครับ มันจะนั่งไม่ได้ครับ เวลามันกินน้ำครับมันจะกางขาออกมาครับ และจากนั้นมันก็จะหัวลงครับ สัตว์ตัวนี้จะบอกว่ามันจะดุร้ายนะครับ คือถ้าท่านไปอยู่ข้างหลังมันแล้วก็ท่านจะโดนเสยปลายคางครับ สัตว์ที่นี้จะบอกว่าอันตรายมากๆเลยครับ เวลาเราอยู่ข้างหลังมัน แล้วมันจะใช้ขาครับผมดีดเนาะ คือถ้าใครเคยเห็นเขาเรียกว่าไอ้สารคดีเนาะ สารคดีแล้วเฮ้ยเห็นเขาเรียกว่าไอ้มันสิงโตมันจะกัดเขาเรียกว่าไอ้ขาหลังอ่ะเจ้าตัวยีราฟ จากนั้นเจ้าตัวยีราฟแล้วมันก็จะใช้เขาเรียกว่าใช้ขาหลังดีด <laughs> อันนี้ก็คือยีราฟ Big Five ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอีกหนึ่งชนิดครับ ต่อไปปุ๊บเราก็จะไปดูสัตว์ที่ต่อไปครับว่ามีอะไรบ้าง <laughs> นี่อีกตัวหนึ่งเจ้ายีราฟ ตัวนี้น่าจะอยู่แค่ตัวเดียวนะ ต้องบอกว่าคือเหมือนรักสันโดษว่ะไม่มีเพื่อนไม่มีใครรู้จักเลย โอ้โห นี่คือ meerkat ครับ มันจะอาศัยเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มนะ และชอบอยู่กลางทะเลทรายครับ ต้องบอกว่ามันจะคือเขาจะล่ากันเป็นฝูงนะ ตอนนี้ผมหาเจ้า meerkat ไม่เจอครับ <laughs> มันจะล่ากันเป็นฝูงนะ มันจะล่าเขาเรียกว่าโอ้สัตว์ที่ว่าแบบอยู่เป็นหมู่คณะจริงนะ เจ้าตัว meerkat ครับผม ขณะนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูที่เรียกว่าสัตว์ที่คือใหญ่อีกชนิดหนึ่งนะ แล้วหนังของมันและหนามากๆ มันเป็นสัตว์ที่อันตรายมากๆ ก็คือ11ลอดอนเองครับ ก็คือแรดเองครับ โอ้กำลังกินเลย คือตัวใหญ่มากเลยนะจริงนะ นี่คือแรดของแท้ของจริงนะมันเหมือนรถถังจริงนะพวกแรดพวกอะไรเงี้ย คือต้องบอกว่ามันจะ อาศัยอยู่เนี่ย สวนสัตว์เปิดเขาเขียว <laughs> มันจะอาศัยอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ คือมัน ตัวใหญ่จริงแรดคือจัดไว้ว่าเป็น Big Five คือทุ่งหญ้าแอฟริกาเหมือนกันนะ มันใหญ่เพราะว่าด้วยความใหญ่ของเขาอะคือมันเลยโดนจัดเป็นเขาเรียกว่า Big Five <laughs> ก็จัด Big Five ของเขาเขียว อีกเหมือนกันสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นู่นนะดูความใหญ่โตของเจ้า แรด <laughs> ก็คือ11รอดอ11รอก็คือแรดนั่นเองครับ <laughs> โอ้เหนื่อยมากมันกว้างใหญ่ตอนนี้หลงทางครับท่านผู้ชมครับหลงป่าครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของ <laughs> สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วจริงๆนะเดินไปทั่วเลยจริงๆนะวันนี้จะบอกว่าด้วยความอลังการที่เป็นล้านเอเคอร์ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหน <laughs> ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทางออกที่จะไปเอารถเรารถกูจอดตรงไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือเดินไปเรื่อยๆจริงนะเดินไปเดินหาเราดูว่าเราจำทางกลับไปหารถเราได้ไหม <laughs> นี่ครับพี่ช้างโอ้โห ใหญ่มากโอ้โห โอ้โห ตัวเบลอเลยเฮ้ย จริงนะแบบน่าจะหนัก หลายตันนะจริงนะ ดูครับโอ้ ตัวเบลอเลยครับ โอ้ตัวนั้นเหมือนจะหลับนะจริงนะ ตัวนั้นเหมือนจะหลับ ตัวนั้นโอ้โหยิ่งโคตรใหญ่จริงตัวนั้น โอ้โห ข้างบนก็มีควายครับนอนอาบแดดอยู่ อันนี้เรียกว่ากวางหรือเปล่าวะมันกำลังกินอยู่เลยนี่ แต่ว่าเข้าไปใกล้มันมากไม่ได้นะแล้วก็ถ่ายห่างๆนะครับ เพราะว่าเราก็คือ เราก็ไม่รู้นิสัยใจคอของพวกสัตว์พวกนี้นะครับ ด้านบนนี้ โอ้ กว่าเดินมาถึงเนาะ ด้านบนนี้ต้องบอกว่ามันเป็น ที่อยู่ของกระทิงนะ โอ้โห นี่แหละคือกระทิงครับ กระทิง คือไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่เขาเรียกว่า ผาเขาเรียกว่าหน้าผาเอียงได้นะสองตัวนี้ก็กำลังนอนอยู่โอ้โห เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ย ผมสามารถเข้าใกล้สุดได้แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้ ใกล้มากกว่านี้ได้แล้วล่ะ <laughs> กลัวจริงๆนะผมก็กลัวเหมือนกันนี่ กำลังนอนสบายสบายนะ มันก็เหมือนควายนะจริงแต่ว่าเขาจะบึกควายครับเขาจะตัวใหญ่กว่าควายแล้วก็คือความแข็งแรงนี้น่าจะแข็งแรงกว่าควายนะนู่นครับโอ้โหตัวนู้นยิ่งแบบเหมือนเป็นพ่อพันธุ์เลยว่ะตัวนู้นตัวผู้แน่นอนจริง ตัวนั้นก็เหมือนเขาจะโดน เขาเรียกว่าโดนไม่แหลมเหมือนตัวนี้นะ ตัวนี้เขาจะแหลมเหมือนเขาตัวนู้นเขาโดนตัดตรงปลายเขา นี่ครับเป็นที่อยู่ของกระทิงนะโห นี่ก็เป็นที่อยู่ของกระทิงครับท่านผู้ชมครับกระทิง ที่จะบอกว่าก็ใน สัตว์ป่าบ้านเราเนาะก็มีเนาะตามธรรมชาติเขาใหญ่มีเหมือนกัน นกยุงครับนี่ครับนี่คือนกยุงนะครับ และตรงนู้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเดี๋ยวนะ ไปอ่านดูก่อน <laughs> ว่าเฮ้ยชัวร์เปล่าว่าเป็นวัวชัวร์หรือเปล่านะครับ ไปดูก่อนว่าโอเค ครับคือผมได้อ่านมาแล้วคือมันเป็นวัวแดงนะ คือ สัตว์ชนิดนี้ผมจะพาไปดูนี่ครับผมนี่ก็คือ ไอเขาเรียกว่าเป็นนกยุงเนาะแต่ตอนนี้คือยังไม่ เขาเรียกว่าลำแพนหางของเขา นกยุงเขามันจะมีความสวยตรงหางถ้าลำแพนมาเลยปุ๊บมันจะสวย ส่วนตรงนี้ครับก็เป็นกวางแดงครับ เป็นกวางแดงครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นไอ้นี่ครับเอ้ยไม่ใช่กวางแดง มันเป็นควาเป็นโอ้ย บอกว่าถึกเป็นวัวแดงครับผม วัวแดงนี่ครับนี่ก็คือวัวแดงกำลังมองดูเราอยู่ <laughs> ห่างๆห่วงๆอย่าหาเข้าไปใกล้มันเด็ดขาดสัตว์พวกนี้ <laughs> อันตราย คือสัตว์ป่าเนาะหมายถึงว่าเนาะคืออันตรายจริงๆเนาะ คืออย่าไปทำอะไรพิเรนพิเรนเนี่ยผม <laughs> ไม่งั้นจะไม่มีชีวิตรอดออกไป <laughs> โอ้ตัวนี้ก็คือกระทิงอีกนะ ไม่น่าเชื่อว่ากระทิงเยอะมากเลย ถ้ากระทิงที่พบตามแหล่งธรรมชาติทั่วไปเนาะ คือกระทิงก็อยู่บริเวณเขาเรียกว่า เขาใหญ่ก็มีนะตรงเขาแผงม้าอะไรเงี้ยมีให้ดูตรงให้เดินดูกระทิงอยู่ แต่ว่าถ้าอยากไปดูกระทิง ไม่ต้องรอก็มาดูกระทิงเลยครับ นี่กระทิงครับผม ดูเขาของเขาต้องบอกว่าคือใหญ่มากๆอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนี่คืออันตราย <laughs> ความอันตรายของ นี่ครับกระทิง สำหรับวันนี้เนาะก็ต้องบอกว่าคือผมก็พาเดินไปคือต้องบอกว่าก็เกือบทั่วหมดแล้วนะคือต้องบอกว่าก็คือใครจะมาเที่ยวเนาะต้องบอกว่าคือแล้วแต่คนนะจริงเราสามารถที่จะเช่ารถกอล์ฟก็ได้นะหรือรถกอล์ฟสำหรับการเช่าก็ประมาณ500กว่าบาทหน่อยมั้งหรือว่าท่านใดที่อยากเฮ้ยไม่ประหยัดมาแบบประหยัดประหยัดเหมือนผมแล้วก็นั่งสามารถที่จะนั่งรถรางนะนั่งรถรางคือมันสามารถเชื่อมต่อกันได้หมดเลยสมมติเรานั่งไปลงอีกที่หนึ่งปุ๊บมันก็นั่งอีกมันสามารถแบบนั่งแบบเขาเรียกว่า มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันแบบ คือมันใหญ่ก็จริงนะแต่ว่ามันขี่มันคือมันเชื่อมต่อกันหมดเลยเชื่อมต่อมาที่เก่าหมดได้หมดเลย คือสามารถที่จะนั่งรถรางก็ได้แบบประหยัดประหยัดเงินประหยัดค่าใช้จ่ายเงี้ยฟรีสำหรับรถรางที่จะมานั่งเนาะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มจัดไปด้วยนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมแล้ว